วันนี้วันเกิดหนูนะนี่ เพื่อนทำจดหมายมาให้ Happy Birthday เดี๋ยวแกะให้ดู นี่อันแรก อันแรกแกะให้ดูโอ้ ให้ดู นี่อันแรกขอ สุขค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะ นี่ Happy Birthday อันนี้อ่าอ่านค่ะ ขอให้ พลอยชนกร่างกายแข็งแรงและรวยเรียนเก่งๆนะ จากสุพิตานะ Happy Birthday ด้วยมี love ด้วย นี่ ต่อไปอันนี้เพื่อนวาดให้จีราฟกับ ม้าลาย เพื่อนวาดสวย ต่อไปจากกนิสานะ จากกนิสา ขอให้มีความสุขไม่เจ็บ ไม่ ไข้ โต ไปขอให้ร่ำรวยมีแต่ความสุข นี่ กนิสา อันนี้ของเบนนะ โอ้โห เขียนผิดอะสุขสันต์วันเกิดนะ นี่เขียนผิด ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เนี่ยเพื่อนเขียนผิด อันนี้โอ้โห น่ารักมากเลย ขอให้สุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะ สุขสันต์วันเกิดนะ Happy Birthday นี่มีอีกมีอีกค่ะทุกคน นี่เพื่อนให้หวี มีสร้อยด้วยเห็นไหมนี่น้อง น่ารักมาก ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะ นี่ เป็นเลย ขอบคุณนะ โอ้โห จะถ่ายเสร็จแล้ว